คุณผู้ชมครับตอนนี้มีหลายคนที่หันมาดูแลเส้นผมมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะว่าเส้นผมเนี่ยช่วยสร้างความมั่นใจให้กับคุณได้แต่ว่าอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมฮะถ้าหากว่าใครผมบางผมร่วงเยอะก็ยิ่งขาดความมั่นใจในวันนี้นะครับผมพามาพูดคุยกับหนึ่งคนที่เคยประสบปัญหาเหล่านี้แต่สามารถแก้ไขได้แล้วจนนำมาสู่ผลิตภัณฑ์ที่จะนำเสนอในวันนี้นะฮะกับคุณหนึ่งรัฐระวีดวงแสงสวัสดีคุณหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
คุณหนึ่งฮะสมัยก่อนเนี่ยคุณหนึ่งเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมบ้างไหม
โอ้โหผมเนี่ยเป็นคนที่ประสบปัญหาโดยตรงกับตัวเองนะฮะจนทำให้ผมของหนึ่งเนี่ย
ครับ อ่า
มันบางมากเคยได้ยินคำว่า วันนี้แล้วแต่อารมณ์และทรงผมไหมอันนี้มันคือเรื่องมันคือเรื่องจริงนะเพราะว่า
เออเคยได้ยิน อ่า
คนเราเวลาผมบางอ่ะเราต้องจัดทรงก่อนเพื่อที่จะปิดบริเวณที่มันบางมากๆออกไป
ครับ อ๋อใช่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราออกไปข้างนอกเราจะได้มั่นใจแต่ถ้าวันไหนเราปิดไม่รอดวันนั้นเราจะไม่มั่นใจเลยต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยผมของหนึ่งเนี่ยตรงกลางในรูปจะเห็นเลยนะว่ามันบางมากผมเคยบอกเพื่อนๆว่าเคยหยิบผมตรงกลางขึ้นมาแล้วบอกเฮ้ยผมตรงกลางเราไม่มีหรอวะอะไรเงี้ยมันน้อยมากมันแทบจะไม่ติดมือขึ้นมาเลยมันบางจนเห็นหนังขาวๆแล้วว่า
อืม อ่าครับ โอ้ โอ้ แล้วมาสู่วันที่ผมดกดำได้ยังไงอ่ะ
อ๋อก็ต้องบอกว่าตัวหนึ่งเองนะข้อดีเลยคือที่บ้านเนี่ยทำโรงงานผลิตเครื่องสำอางแต่ว่าแต่ก่อนเราไม่เข้าใจเราเข้าใจว่าโรงงานที่บ้านก็ผลิตได้แค่เครื่องสำอาง
อ่า ครับ อ่า
แต่พอเราไปซื้อผลิตภัณฑ์ผมที่ท้องตลาด
ครับ
จะบอกว่าแต่ก่อนนะตอนผมบางเนี่ยซื้อมาเยอะมากนะฮะ
อืมอ๋อ
จนวันหนึ่งเนี่ยเภสัชกรที่บ้านบอกว่าน้องหนึ่งเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะแบบเนี่ยคิดค้นในตัวนี้จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อตอนนั้นเราคิดว่าเออทำมาเถอะ
อ๋อ เออ
ถ้าทำได้ก็โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะขายเลยด้วยความสัตย์จริงไม่ได้คิดว่าจะขายคิดว่า
ครับ อืม
อย่างนั้นคือประหยัดเงินคราวนี้พอถึงจุดที่เราได้ทดลองสองเดือนแรกคือรู้สึกร่วงแบบเหมือนไม่เห็นผลอะไรเลยอะครับ
<laughs> ทำไมเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ใช่ครับ แต่ว่าพอเดือนที่สามผมของหนึ่งหยุดร่วงแล้วกลับมาหนาขึ้น
ครับ โอ
หยุดร่วงแต่เดือนที่สองเดือนที่สามกลับมาหนาขึ้น
้ ครับ อ่า
แล้วจนถึงทุกวันนี้ครับเป็นอย่างที่เห็นเลยคือผมหนาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เออ
นี่แหละคือเหตุผลที่ทำตัวนี้ออกมาขายเพราะตัวเองเนี่ยคิดว่าถ้าเห็นผลจริงๆแล้วเนี่ยเราก็กล้าที่จะแนะนำคนอื่น
ครับ อ่า ครับและเห็นบอกว่าหลังจากที่ตัวเองใช้และเห็นผลก็เริ่มหยิบยื่นให้กับเพื่อนๆอ่า
จริงๆจะบอกมีเรื่องเล่าของเพื่อนคนหนึ่งต้องเล่าด้วยความรวดเร็วเพราะว่าเป็นเพื่อนคนนี้ทำอาชีพเป็นแอร์โฮสเตส
ครับ
เป็นผู้หญิงที่ต้องรวบตึงตรงนี้
อ๋อใช่
ผมเขาเหมือนผมเลยคือตรงกลางอ่ะบางมากแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้เริ่มขายเราเลยบอกว่าเออเนี่ยเอาไปใช้
ครับ อืม
แต่สุดท้ายครับทุกวันนี้เขาใช้มาตลอดสามปีทุกวันนี้ยังใช้อยู่เพราะผมเขากลับมาหนาขึ้นแล้ว
อืม โอ้ ครับเออ
อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เราภูมิใจเพราะเรารู้สึกว่าแบบโหยิ่งเวลาเราเห็นคนใช้แล้วเห็นผลอะเราจะรู้สึกดีใจตัว ZENE Hair Tonic ตัวนี้เริ่มสู่ท้องตลาดเมื่อสามปีที่แล้วต้องบอกว่าทุกวันนี้นะครับผลตอบรับดีมาก คือดีจนเราตกใจเพราะเราไม่เคยคิดว่าเราจะมาขายของได้เป็นแสนๆชิ้นเนี่ยเหมือนทุกวันนี้
ครับ อืม
แต่เราต้องขอบคุณว่าลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อไปแล้วเนี่ยครับคือเขากลับมาซื้อซ้ำตลอด
แสดงว่าเห็นผลจริงๆคุณหนึ่งฮะแล้วในขวดนี้เนี่ยประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยใช่ไหมครับอืม
นี่แหละ ใช่ครับผมสารสกัดหลักๆเลยนะครับก็จะมีอานาเกนอานาเกนตัวนี้เป็นอานาเกน
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าในท้องตลาดเนี่ยยังไม่มีใครเคลมเกี่ยวกับเรื่องกี่เปอร์เซ็นต์แต่เราจะบอกเลยนะว่าเราใส่ สี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เขา
โอ้
แนะนำเลยว่าต้องใส่เท่านี้ถึงจะเห็นผลนะครับเราใส่
ครับ อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ อานาเกนตัวนี้นะครับเป็นสารสกัดจากต้นอ่อนถั่วลันเตานะครับตัวนี้เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยตัวนี้ได้รางวัลนะครับ
ครับ อืม
Advanced Ingredient Award ปี สองพันสิบสี่ ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วย
ครับ
ตัวที่สองคือสารสกัดจากคาเฟอีนตัวนี้นะครับเราดื่มกาแฟคาเฟอีนก็กระปรี้กระเปร่าตัวคาเฟอีนตัวนี้เนี่ยเราสกัดมาเพื่อบำรุงผมเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผมเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับผมและไฮเคล่าตัวนี้เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีตัวนี้นะครับไฮเคล่าจะบำรุงเส้นผมนะครับลดอาการอักเสบการระคายเคืองและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะแค่นี้หนังศีรษะเราเนี่ยที่ระคายเคืองอักเสบก็จะกลับมาแข็งแรงขึ้นครับผมสามพลังหลักนี้นะครับขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเส้นผมของเราเนี่ยปัญหาการหลุดร่วงเนี่ยมันแบบต้องแก้ให้ครบวงจรถึงจะกลับมาดีขึ้นได้ครับ
ครับ อืม ครับ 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 อืม การผลิตทุกขั้นตอนก็คือได้มาตรฐานหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมคือจะบอกว่าเราต้องทำการยื่นอย.
อืม ครับ
มีการตรวจสอบสารอันตรายนะครับโรงงานต้องได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าที่จะเลือกใช้เซนแฮร์แคร์ตัวนี้นะครับให้มั่นใจเลยว่าสินค้าทุกตัวมีคุณภาพแน่นอนนะครับผม
อืม ครับ นี่
ทำไมต้องเลือกใช้เซนอ่านบอกงี้ก่อนเพราะว่าเซนออกแบบมาให้ซึมง่ายมากเพราะเป็นละอองฝอยแบบนี้
อืม ครับ โอ้ ละเอียดมาก
เราเรามีปัญหาเรื่องทรงผมเราฉีดปุ๊บในจุดที่มีปัญหาแล้วเรานวดได้เลยนะครับหลังสระผมปล่อยไว้ให้แห้งปุ๊บเราฉีดได้เลยเช้าแล้วก่อนนอนทุกๆวันเช้าเย็น
ครับ เออ
แค่ประมาณหนึ่งเดือนนะสำหรับเคสที่เริ่มต้นน่ะสองสัปดาห์หนึ่งเดือนผมคุณหยุดร่วงแล้วกลับมาดีขึ้นแต่อย่างเคสอย่างหนึ่งเนี่ยหนักๆหน่อยก็สองเดือนถึงสามเดือนวันนี้นะฮะสำหรับคนที่มีปัญหาผมบางหรือผมร่วงนะครับสามารถโทรปรึกษานะครับได้ที่เบอร์
ครับ นี่ ครับ
ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า เก้า เจ็ด นะครับหรือ add ไลน์นะครับที่ เอส ไอ ดับเบิลยู เอ็ม ที วี นะครับวันนี้พิเศษมากเลยนะครับเฉพาะแปดสิบสายแรกเท่านั้นนะฮะเราให้เซนแฮร์โทนิกสองขวดขนาด
ครับ
เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นี้นะฮะ
ครับ
เพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมยังไม่พอนะครับเราแถมเซนแฮร์โทนิกขนาดพกพาอีกสองขวดตัวนี้ไปเลยนะครับและให้แอลกอฮอล์สเปรย์ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตรอีกสองขวดเท่ากับคุณได้หกชิ้นนี้เพียงแค่
ครับ
สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจาก หกพันสี่ร้อยสิบแปด บาทนะครับ
อืม ครับ
เพียงแค่แปดสิบสายแรกเท่านั้นนะฮะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า เก้า เจ็ด นะครับย้ำนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า เก้า เจ็ด หรือ add ไลน์นะครับที่ เอส ไอ ดับเบิลยู เอ็ม ที วี นะครับเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับ อา
จะจองสิทธิ์ไว้แล้วไปจ่ายเงินสิ้นเดือนก็ได้นะครับแล้วก็มีแบบเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะครับผม
ครับ โอ้ ครับเออ
ย้ำนะครับว่าสิทธิ์ที่ท่านซื้อนี้มีสิทธิ์แลกซื้อแชมพูของเรานะครับ เพียงแค่ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นจากปกติ
อืม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับผมและย้ำนะครับให้เพียงแค่สองขวดเท่านั้นต่อหนึ่งสิทธิ์
ครับ นี่นะฮะ และที่สำคัญคือนอกจากคุณหนึ่งและเพื่อนๆแล้ว คนในวงการบันเทิงเนี่ยหลายคนเจอกับปัญหาเส้นผม แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับทั้งพี่พีเคพี่เพชรจ้านะครับ
อืม
น้องซานิเอยนะพี่ยุ้ยปัทมวันแต่ละคนเนี่ยก็ทำผมทุกวัน
ครับ อืม
ก็มีปัญหาเส้นผมก็มีการมาปรึกษาเราก็เลยบอกว่าพี่ลองใช้ดูก่อนแล้วกัน
คุณหนึ่งย้ำโปรเด็ดๆในวันนี้อีกรอบหนึ่งฮะ
ได้ครับวันนี้พิเศษมากเลยนะครับเฉพาะแปดสิบสายแรกเท่านั้นนะฮะเราให้เซนแฮร์โทนิกสองขวดขนาด
ครับ
เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นี้นะฮะ
ครับ
เพียงแค่ สอง พันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมยังไม่พอนะครับเราแถม ZENE Hair Tonic ขนาดพกพาอีก สอง ขวดตัวนี้ไปเลยนะครับและให้แอลกอฮอล์สเปรย์ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อีกสอง
ครับ
ขวดเท่ากับคุณได้ หก ชิ้นนี้เพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจาก หกพันสี่ร้อยสิบแปด บาทนะครับ
อืม ครับ
เพียงแค่ แปดสิบ สายแรกเข้าเท่านั้นนะฮะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า เก้า เจ็ด นะครับย้ำนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า เก้า เจ็ด หรือ add ไลน์นะครับที่ แอท ไซน์ ดับเบิลยู เอ็ม ที วี นะครับเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศจะจองสิทธิ์ไว้แล้วไปจ่ายเงินสิ้นเดือนก็ได้นะครับแล้วก็มีแบบเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะครับผม
ครับ อ่า ครับ โอ้ ครับเออ
ย้ำนะครับว่าสิทธิ์ที่ท่านซื้อนี้มีสิทธิ์แลกซื้อแชมพูของเรานะครับ เพียงแค่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจากปกติ
อืม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับผมและย้ำนะครับให้เพียงแค่
ครับ
สอง ขวดเท่านั้นต่อหนึ่งสิทธิ์
นี่นะฮะ แล้วคุณผู้ชมฮะ ขวดเท่านี้เนี่ย ฉีดได้หลายร้อยครั้งเลยใช่ไหมฮะ
ห้าร้อยครั้งครับประมาณห้าร้อยครั้งเลยทีเดียวเท่ากับหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้มากกว่าเกือบสองเดือนนะเท่ากับคุณได้สองขวดนี้ใช้ประมาณ
ห้าร้อยครั้ง อ๋อ
สามถึงสี่ เดือนเลย
นี่นะฮะคุณผู้ชมรีบโทรกันเข้ามาเรื่องปัญหาเส้นผมไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะ ถ้าหากว่าปล่อยเอาไว้เดี๋ยวจะยิ่งลุกลาม วันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งมากนะครับ
ใช่ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ